อ่า นี่คือตอนเสียงสตาร์ทนะ ก็เสียงก็โอเคนะ เอาเรื่องเหมือนกันนะ อืม เอาเรื่องครับ เอาเรื่องเลย ใช้ได้ใช้ได้ อ่า เพื่อนๆนะตอนนี้ผมนั่งในรถน้องตูนแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเมื่อกี้ไปรีวิวกันละภายนอกภายในนะครับ ตอนนี้เข้ามานั่งแล้ว อยากรู้นะครับว่า
ครับ
เฮ้ย feeling ของ เอ็ม สองสี่ศูนย์ ไอ มันเป็นยังไง
อืม
นะครับ ส่วนตัวผมเองผมเคยนั่งรถของเอ่อน้องเบนนะครับ ที่เคยถ่ายคลิปไว้เป็น เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ
อืม
นะครับ ก็ขับมันมากนะครับ ช่วงล่างดีขับสนุกมาก
ครับ
นี้เราไปดูกันดีกว่าว่า เฮ้ย feeling ของ เอ็ม สองสี่ศูนย์ ไอ เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ มาถามอีกรอบดิ เอ่อทำไมเราถึงเลือกซื้อคันนี้นะ น้องตุล
ก็จากการที่ผมทำ research มาเนี่ยที่ผมตั้งโจทย์ไว้คือผมเริ่มจากโจทย์ของตัวเองก่อนนะครับ
อืม ครับ
โจทย์ของผมคือสองประตูเกินสามร้อยม้าและไม่ข้ามห้าล้าน
อืม
มัน
อันนี้มันก็สี่ละสี่ล้านสองได้มั้งสี่ล้านสอง
สี่ล้านห้าครับตัว บี เอสไอ
อ๋อ
ห้าปี
โอ้
ใช่ ประมาณ สี่จุดสี่แปดเออ
อืมอืมอืม
อืม
ราคามันก็ใกล้เคียงกับ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ เนาะ
ครับ
ใช่ไหมแต่มันได้ความเป็นแบบคูเป้เนาะ
ใช่ แน่นอน
ความเป็นคูเป้
ใช่ คือผมอ่ะตั้งไว้เลยว่าผมอยากขับสองประตู
อืม
อืม ตอนนั้น ตอนนั้นก็มีแอบดูเหมือนกันนะ ตัวสามสี่ศูนย์อ่ะ แต่ว่าก็มันก็ไม่ตอบโจทย์เพราะว่ามันเป็นซีดาน
อืม
แต่ก็มีหลายคนบอกว่าเฮ้ยสี่ประตูมันอเนกประสงค์กว่า ผมบอก
อืม อืม
คือตัวผมเองเนี่ยประมาณเอ่อเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมขับ
อืม
หนึ่งคน หรือไม่ก็สองคน
อืม อืม
ฉะนั้นข้างหลังผมก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยนอกจากวางของ
อืม
ผมก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้ตัวสี่ประตู อ่า ซึ่งตอนนั้นตอนแรกที่ตั้งโจทย์ไว้มันก็มีพวก ที ที เข้ามา หรือถ้าเป็น ทีทีกลุ่มอาร์เอส
อืมอืมอืม
อะไร ที ทีอาร์
อืม
เอส อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เกินไปนิดนึงห้าจุดสาม
อืม
มั้งตอนนั้น แล้วก็ Cayman นะครับ ก็ไปหกล้านละ
อืม อืม
สุดท้ายกลายมาจบตรงนี้
อืม
ใช่ ซึ่งมันก็จะมีตอนนั้นมันก็จะมี option อีกอันหนึ่งก็คือตัว เอ็ม สอง
ครับ
ซึ่งมันจะราคามันจะกระโดดไปที่หกล้าน
ห้าหกล้านนะเออ
ใช่หกล้านสอง ก็คือบวกไปประมาณสองล้าน แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันมีตัว demo car ประมาณ ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม เหมือนกัน
อืมอืม
เออ แต่ใจผมเองอ่ะมันก็ยังรู้สึกว่าเราเอามาใช้
อืม
daily อ่ะ เอาจริงเลยนะ
อืม
ไม่ได้เอาไปลง track เอาไปแข่งอะไรก็
อืม
รู้สึกว่า M car อาจจะเกินไปนิดนึง อาจจะใช้เราเราอาจจะใช้ไม่ถึงสมรรถนะของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วก็เลยมาจบตรงนี้ เอ็ม สองสี่ศูนย์ นะครับ สิ่งที่ถูกใจผมอีกอย่างหนึ่งคือผมชอบความแร
อืม
เห็นไหมพี่พี่พี่เต้ยเคยเห็นบ้างไหมบนท้องถนน
ไม่เคย
ไม่เคยเลยใช่ไหม
แทบจะไม่เคยนานๆที
เออ ใช่ไหม
นานๆทีจริงๆ
เออ
ตัว เอ็ม สองสี่ศูนย์ ไอ ถือว่าเป็นรถรถมินิ M แล้วกันที่ค่อนข้าง
อืม
หาหาเจอได้ยากเนาะ
ครับ จับตัวยากเลยแหละ
เออ ใช่
อื
เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ยังเจอบ้าง
เจอบ่อย
เออ
อีกอันหนึ่งที่ผมตัด เอ็ม สามสี่ศูนย์ คือ
อืม
โมเดลเขาเป็น มันเหมือนกับซีรีส์สามทั่วไปเลย
มันซีดานอืม
ใช่ ซีรีส์เหมือนเหมือนแบบไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในก็จะคล้ายๆกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ต่างที่เครื่องยนต์
ถูกไหม อ่าใช่แต่ตัวเนี้ยถ้าไปเทียบกับซีรีส์สองก็คือหน้ามือหลังเท้าเลย
อ่า อืมอืม
ถูกไหมประตูก็ต่างกันละ
อืม
ไฟหน้าท้ายก็ไม่เหมือนไม่มีอะไรเหมือนเลย interior ก็ไม่เหมือนเลย
อืม ใช่ แทบจะไม่เหมือนซีรีส์สองด้วย
ใช่
เนาะแล้วก็ถามว่าคล้าย เอ็ม สอง ไหม ก็ไม่ได้คล้ายเท่าไหร่นะ
เขามีความ wide body มากกว่าของ
เออ
เอ็มสอง
เออเออเอ็ม
อ่ะ ใช่
สอง นั้นก็สวยอีกแบบนะ
ใช่
สวยอีกแบบหนึ่งอืม
ครับ อืม
นี่ก็ถือว่าเป็นรถ เอ่อ ค่อนข้าง rare นะ แล้วก็สีด้วย
ใช่
คือถ้าเจอเนี่ย จะไม่ได้เจอสีนี้เนาะ
ใช่ จะเจอสีเทา
นี่เป็น
สีน้ำเงินอะไรพวกนี้ที่สีดำที่เจอกันบ่อย
เออประมาณนี้ เออ อันนี้ก็จะเจอเป็นสี iconic ของเขาเลย เป็นเป็นตัวโฆษณาของเขาดีกว่า
อืม ใช่
เนาะ
ใช่
สีม่วง
ถูก
อืม
ไม่เข้าใจทำไม ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมเขาไม่ค่อยออกตัวนี้กัน
อืม
เออ เห็นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่สีม่วงในกรุ๊ปด้วยนะ
อืม
ก็เห็นที่ในกรุ๊ปผมเองก็เห็นอยู่ประมาณคันสองคัน
อืม อืมอืม
อืม
อ่ะแล้วตั้งแต่ขับมาเนี่ย เอ่อ ตั้งแต่ออกมาไม่กี่เดือนเนี่ย
ครับ
เฮ้ย คิดว่าเราไม่ชอบจุดไหนของคันนี้
ไม่ชอบจุดไหนเหรอครับ เอาจริงเลยปะ
อืม
ยังยังหาไม่ได้เลย
ยังไม่มีเหรอ
คือผมชอบหมดเลยอ่ะ
อ๋อ เออ
ผมบอกพี่เต้ยก่อนนะ ผมออกคันนี้โดยที่ผมไม่ได้ test drive ด้วยเลยนะ
อืม
ก็คือศึกษาข้อมูลไปดูตัวจริง แล้วผมบอกว่า
อืม
เออ อยากลอง test drive เขาบอกว่า อ่า มันไม่มีแล้ว เพราะว่าผมออกช่วงปลายปีสองสี่
อืม อ่า
เขาบอกว่าตัว demo อ่ะมันไม่มีแล้วใช่
ไม่มีให้เทสเออ
โอ้
ก็เลย
แต่ว่าเขาตัดสินใจเออ เอาเลยเพราะว่าใจผมอ่ะ
เอาเลย
Bimmer อยู่แล้ว
อ่า
อืม ส่วนสามสี่ศูนย์ตัดทิ้ง สี่สี่ศูนย์อีก ก็ตัดทิ้งเพราะ
อืม
มัน แอล ซี ไอ
อืม อืมอืม
ปีนี้
อืมอืม
ก็คือเปลี่ยนหมดเลย
อืมอืม
ไฟเฟยก็คือถ้าซื้อมาก็ตกรุ่นเลย
อืม
ใช่ แล้วก็ราคาก็จะแพงกว่าอีกประมาณครึ่งล้าน
อืม
ครับ
แล้วก็
ซึ่งแต่ว่าก็เป็นก็เป็น sport coupe เหมือนกัน แต่ว่านั่นแหละมันติดตรงที่
แต่แล้วแต่คนชอบด้วยเพราะว่า
อืม
ตัว grille มันค่อนข้างแบบเฮ้ยถ้าไม่ชอบเนี่ยก็คือไม่ชอบเลยนะเพราะ
ใช่
grille มันแบบใหญ่มากอะไรเงี้ย
ใช่ ถูก ถูก
เออนี่ก็ถือว่าแล้วตอนนี้อ่ะโอเคยังคือยังหาข้อที่แบบคิดว่าเราไม่ชอบได้นะครับ
อืม
เพราะว่าเออคือเราเราศึกษามาดีแล้วแหละเนาะ
ใช่
แต่คือแล้วแต่คนบางคนอาจจะแบบถ้าอาจจะคิดว่ามันเล็กไปหรือเปล่าด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความคิดของเห็นของแต่ละคนนะครับ
อืม อืม อืม
อ่ะแล้วถามหน่อยว่าเฮ้ยตัวตัวเนี้ยมันคือเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี หกสูบเนาะ
ครับ
อัตราบริโภคน้ำมันดีกว่า
อ่า
เป็นยังไงบ้าง
คือถ้าเป็นตัวเลขในเว็บของ Official ของเขาเนี่ยเขาก็เคลมไว้ที่ประมาณ
อืม
สิบสาม สิบสามกิโล
สิบสองสิบสามอะไรประมาณนี้
อ่าสิบสามกิโลลิตรประมาณเนี้ย
เออ
แต่ขับเอาเข้าจริงนะครับ ถ้าเกิดว่าขับทางไกลเนี่ย
อืม
ออกต่างจังหวัดก็ได้ประมาณ สิบสอง นิดๆนะครับ
อ
ถ้าถ้าขับืในเมืองรถติดหน่อยก็เหลือ
ม
เก้า ถ้ารถไม่ติดมากก็สวิงที่ สิบถึงสิบเอ็ด
อืม อืมแต่ถ้ากด
อ่า อ่า
<laughs> กดแล้วแล้วแล้วแต่เท้าคนเนาะถ้ากดเยอะๆมันก็บริโภคน้ำมันเยอะ
ก็ ถูก อันนี้เป็นเรื่องของเป็นเป็นเรื่องแน่นอนอยู่แล้ว
ประมาณนี้
แต่ว่า
เออ
คือเรื่องเรื่องบริโภคน้ำมันเนี่ย ผมว่าถ้าคนเราอ่ะตัดสินใจจะซื้อ performance car อยู่แล้วเนี่ย
ประมาณนี้
ไม่ไม่ได้ไปซีเรียสตรงนั้นละ
ต้อง อ่าใช่ใช่ใช่
เออ เราไม่ได้ซื้อ
เข้า
eco ไง
เข้าใจได้อยู่เข้าใจได้อยู่
อืม
อืมแต่ก็ เอ่อเท่าที่ฟังมาคิดว่าน่าจะเป็นรถที่ขับสนุกแหละเนาะขับสนุกมากแล้วก็บี
ขับสนุกเพราะว่ามันก็เป็น
เอ็ม
xDrive ด้วยไง ขับสี่
อืม
handling สนุก
อืม
แล้วก็อัตราเร่ง
อืม
torque เทิร์กมา
อืม
เหยียบเป็นมานะครับ โอ้คือสำหรับระดับ สามร้อยแปดสิบ ม้าเนี่ยสำหรับตัวผมเองนะ
อืม
ก็รู้สึกว่าเพียงพอสำหรับถนนบ้านเราแหละ
อืมอืมใช่ใช่
หาที่ขับแบบแรงๆ แบบยาวๆได้ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
แล้วถ้าใครแบบอยากเพิ่ม step ความแรงก็พัฒนาได้อีกแหละเนาะไปจูน
โอ้
stage หนึ่ง stage สองอะไรอย่างเงี้ย
บี ห้าแปด เนี่ยเข้าไปถึงพันได้เลยนะ
โอ้
เออ จริงๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าแค่แบบใส่ cat-less downpipe เปลี่ยน Air Intake นิดหน่อยก็จูนปุ๊บ ห้าร้อยละ
อืม
คือศักยภาพของเขาอะสูง เป็นเครื่องยนต์ที่เหนียวหนึบ
อืม อืม
ศักยภาพสูงนะครับไปต่อได้
อืม
แต่ผมอะ
อืม
ยังไม่คิดจะทำ ต้องมาบอกอย่างนี้
อืม
เพราะว่าตอนนี้มันยังเพียงพอสำหรับผมอยู่
เนาะ
ยังไม่ได้ไปลงทงลง track อะไรก็ก็ก็โอเคเลย
อืมอืม
สามร้อยแปดสิบ
อืม
ก็ตอบโจทย์ละ
อืม
อืม
แล้วคิดว่าในอนาคตถ้าจะต้องทำจริงๆอ่ะ
อืม
เราอยากทำอะไรบ้างอ่ะกับคันนี้
เฮ้ยผมผมมี bucket list ไปละ
<laughs>
<laughs> คือใจผมเองนะตอนนี้นะเอ่อผมก็ยังอยากจะ ทำเป็นตัวของ mperformance Part ทั้งหมด
อืมอืม
เมื่อ ถึงแม้ว่า Bimmer ส่วนใหญ่เวลาแต่งถ้าแต่งเอามันเนี่ย มันมีพวก after market ค่อนข้างเยอะให้เลือกเยอะมาก
อืม อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นท่อล้อเบรกอะไรพวกเนี้ย
อืม
หรือโช้คนะครับ ก็คือมี after market เยอะไปหมดเลยนะครับ แต่ตัวผมเองก็ด้วยความที่มัน rare ผมก็ยังอยากจะ
อืม
รักษาคุณค่าของเขาไว้
อืม
นะครับ ก็เลยอยากจะทำเป็น mperformance Part ทั้งหมดนะครับ part part คาร์บอน
อืม
mperformance รอบคันก็คุยแล้วประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะครับ
อืม
ล้อ mperformance ก็อีก สองแสนสี่หมื่น เบรกอีกประมาณแสนหก
อืม อืม
เท่าไหร่ละ
ก็
เจ็ดแสนห้าแล้วมั้ง
เออก็
นะมาตอนนี้เจ็ดแสนห้าแล้วยังไม่ยังไม่มีท่อนะ
เออยังไม่มีท่ออีกถ้าท่อ M เขาก็ประมาณเท่าไหร่นะ
ท่อ M ประมาณแสนครับ
ประมาณแสนหนึ่งก็ตีตี
แปดแสนห้า
ล้านบวกลบโดยประมาณถ้าได้แบบ
ใช่ ใช่
M ทั้งคันเนาะเป็น
ใช่
M พาร์ท M ทั้งคัน
ยังไม่รวม interior part ของ M นะ
เออคาร์บงคาร์บอนอะไรอย่างงี้
ใช่ interior M ก็มีอีกนะ
เออ นี่นะครับคืออย่างที่บอกคือรุ่นนี้มันจะได้ความที่แบบนี่ครับ
อืม
อ่าเป็นเหมือนแบบสีของ M นะครับ
ครับ
นะครับสามสีของเขาแล้วก็นี่ด้านข้างแบบด้านข้างเขา
อืม
นะครับก็ใช้ได้เลยอันนี้รถติดอยู่นะไม่ได้ลองความเร็วเลยแล้วก็เมื่อกี้พูดถึงเมื่อกี้พูดถึงเบรกเนาะ
อืม อืม
ถ้าเบรกเดิมๆเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นเบรก
ครับ อืม
M Sport เนี่ยคิดว่าเพียงพอกับ
อืม อืม
เอ่อแรงม้าสต็อกเดิมของเขาไหม
ยังไม่พอ
อืม
เออผมผม test มาแล้ว
ถ้าขับในช่วงความเร็วประมาณเท่าไหร่ที่คิดว่าไม่พอ
<laughs> เออ คือประมาณสองร้อยยี่สิบบวก
อืม <laughs> สองอ่ะ
จะรู้สึก ใช่
อืม
ตอนนั้นล่อไปสองร้อยห้าสิบแล้วก็ลองเหยียบเบรกดู ผมรู้สึกว่ามันใช้ระยะค่อนข้างเยอะไปนิดนึงนะฮะ
อืม อืมอืม
คือต้องพูดว่าบางคนเนี่ยอาจจะงงว่า M Sport M Per อาจจะต่างกันยังไงนะฮะก็คือ
อืม
M Sport เนี่ยสี่ pot จริงนะครับแต่เป็นสี่
อืม
pot ขนาดเล็ก
อืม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 ใช่ใช่
ครับ แต่ M Performance ก็จะเป็นสี่ pot ขนาดใหญ่
สี่ pot ใหญ่ อ่า
อืมแล้วจานเขาก็จะใหญ่กว่า
แล้วมันมีเหมือนเป็นเบรก M เอ็ม สี่ หรืออะไรเงี้ยหก pot
อืม อ่าใช่ใช่
อันนั้นน่ะแบบ performance สุดๆเลยเนาะ
สวยด้วยนะจริงๆผมก็เล็งตัวนั้นอยู่เหมือนกันหก
เนาะ เออ
pot ไปเลยวะ
เออหก pot ก็สวยแต่หลังเนี่ยคือด้วยความเป็นเบรกของ BMW อะครับ
อืม
หลังมันจะเป็น pot เดียวหมดเลยแต่จริงๆอะถามว่าเพียงพอไม่เพียงพอแหละ
ใช่ ใช่ ครับ
นะเพราะว่าแค่เบรกหน้าคู่หน้าก็เอาอยู่แล้วเอาจริงๆ
ใช่ใช่
อืมแต่อาจจะติดเพื่อความสวยงามหรืออาจจะไปติดเบรกยี่ห้ออื่น
อืม อืม
นะครับอย่างพวกอะไรนะมี Brembo นะครับมีเอ่ออะไรนะ Alcon หรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ
อ่า Alcon
เอออันนั้นก็เป็นสาย performance จ๋า
ผมก็เห็นคนไปติด Endless อยู่นะ
อ๋อ Endless ก็เฟี้ยวอยู่นะ
เออ
เฟี้ยวนะ
ติดติดเบรกญี่ปุ่นเลยเอออืม
เออใช้ได้อยู่นะเบรก Endless ก็ราคาก็เอาเรื่องเหมือนกัน
จริงๆ ตัวเบรก M Performance เนี่ยก็ก็ Brembo นั่นแหละผลิตให้
ใช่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 
อืม
ทรงรูปแบบอะไรคล้ายกันเลย
อืมอืม
นะครับ อืม ก็ อ่ะถ้าขับเร็วมากๆนะครับก็อย่างที่บอกคือเกินสองร้อยอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องอัปเกรดเบรกหน่อยละกันแต่ถ้า
อืม อืม ใช่
ขับแบบอยู่ร้อยร้อยกว่าอ่ะอยู่เอาอยู่แน่นอน
เอาอยู่เอาอยู่ ไม่เกินสองร้อยเอาอยู่
นะครับอืม
สบายสบาย
อ่ะแล้ว feeling การขับขี่เป็นไงบ้าง
เออ มันจะมี
ช่วงล่างอย่างเงี้ย
ใช่ ช่วงล่างเนี่ย
เออ
สำคัญเลย อันนี้เขาเป็น M Adaptive M เนาะ
อ่า
อ่า ทีนี้เนี่ย เอ่อ ผมก็อ่านรีวิวมาก่อนแล้ว เขาบอกว่ามันมีความกระด้าง
อืม
นะฮะ แต่ตัวผมเองอ่ะ เคยขับแบบโช้คถุงลม โช้ค strut มาก่อน แต่งจัดจัดโหลดจัดจัดแข็งปึ๊ก
อืม อืม อืม
แค่นี้สำหรับผมถือว่าผมบอกเลย โอ้ยนุ่มจังเลย
<laughs>
ใช่
อ่าเข้าใจถ้าเปรียบเทียบที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า แต่ถ้าเทียบกับกลุ่มซีดาแล้วเนี่ย แน่นอนกระด้างกว่า
กระด้าง
มีความกระด้างมากกว่า
อ่า
เอ่อ ต้องเข้าใจต้องต้องทำใจเลยแหละ
แต่ แต่ความเป็นอ่า Adaptive M เนี่ยมันคือให้การขับขี่ที่แบบแน่นหนึบ
ครับ
เนาะขับสนุก
ครับ อืม
อ่าแต่คือ อ่ากระด้างอะกระด้างแน่นอนบวกกับยางเขา
อย่างรันแฟตใช่
รันแฟตอ่า
ติดเดิม
ถ้าถ้ามีการเปลี่ยนยางหรือว่า
ๆอืม
อาจจะ อ่าถ้ามีใครมีงบอยากจะ
อืม
set up อัปเกรดโช้คแบบเป็นพวกอ่า
อืม อืม
performance
อืม
โช้คอัพอะไรอย่างเงี้ยพวกเค
ครับ
ดับเบิลยู Bilstein
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ
คิดว่าน่าขับเนียนกว่านี้เนาะน่าจะนุ่มกว่านิดนึง
ใช่ใช่ นุ่มกว่า
เนาะ
ใช่ครับ
แต่ก็เสียดาย Adaptive M เหมือนกันเนาะ
ใช่
อืม
แต่ข้อเสียที่ผมเจอมานะ ตอนขับความเร็วสูงนะ คือผมตอนไปถึงเกิน สองร้อยสามสิบ เนี่ยรู้สึกว่ามันยังมีความโคลงอยู่นะ
อ่า
คือผมไม่รู้ว่าด้วยเป็นตัวน้ำหนักหรือว่าด้วยความที่เรายังแบบไม่ได้ใส่
อืม
aero part อะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
อืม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 
มันยังมีความรู้สึกว่าพอขยับพวงมาลัยนิดนึงแล้วเอ๊ะมันโคลงละ
อ่านิดนึงเพราะว่าคืออย่างอย่างตอนที่ถ่ายให้ดูภายนอกอ่ะมันช่วงซุ้มล้อมันยังมีระยะห่างประมาณสามนิ้วสอดอ่ะเนาะจริงๆถ้าสมมติว่ากดลงมาสักนิดนึงอ่ะ
อืม อืม อืม
นิ้วสองนิ้วอ่ะน่าจะขับแบบเนียนกว่านี้เนาะ
ครับ เห็นด้วยครับ
เออ
อืม แต่เราก็ยังไม่ได้ <laughs> ขับด้วยความเร็วสูงขนาดนั้นบ่อยสักเท่าไหร่นักก็เลยว่าเออยังก่อนละกัน
แล้ว feeling handling ล่ะเป็นไงบ้างพวงมาลัยนี้
ตอบสนองดีครับ ขับ
อืม
ขับมือเดียวได้เลยสบายไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้ว
คมด้วยเนาะ
คมคม
เออพวงมาลัย feeling handling ของ BMW แทบจะทุกรุ่นเลยมั้ง
ครับ
คมคม
อืม
ช่วงล่างดีครับอืมครับ
ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลเรื่องเรื่องการ handling เนี่ยผมว่าสบายใจได้เลยหายห่วง
อืม อืมอืม
อืม
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปวนขึ้นทางด่วนกลับ
อืม
ไอ้เส้นนั่นแหละ
อันนี้อยู่แถวถนนอะไรครับเนี่ย
อยู่เนี่ย เทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
อ่าครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นเอ่อมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรีวิวการขับขี่ให้เพื่อนๆนะครับก็ไม่ได้ตั้งใจจะใช้ความเร็วอะไรอย่างนี้เนาะ
แข็งไหม ใช่
คือมาแค่สัมผัสดูอยากอยากรู้ว่าเป็นยังไงแล้วก็
อืม
มาให้หนึ่งในมุมมองดีกว่าว่าเฮ้ยเราสัมผัสจริงๆแล้วเราเรารู้สึกประมาณนี้แต่บางคนอาจจะรู้สึกอีกแบบก็ได้เนาะ
อืม
ช่วงล่างถามว่าตึงตังไหมก็ก็นิดนึงอ่ะนิดนึงเนาะเป็นรถคูเป้แล้วก็เอ่อยางรันแฟตด้วยนะครับแต่ผมว่าก็ไม่ได้กระด้างมากเท่าไหร่นะเติมเติมลมเท่าไหร่อ่ะประมาณเท่าไหร่หน้าหลัง
อืม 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 จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เออ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ได้เติมยังได้เติมยังตั้งแต่ออกรถมา
ยัง
ยังไม่เติม
ใช่ แต่ก็บอกเขาแล้วว่า เออ ยังไม่ต้องเติมเยอะตอนนั้นเหมือนเขาจะล่อ โอ้ ตอนแรกล่อมาเขาใส่มาสี่สิบกว่า โอ้เฮ้ย
โอ
ใจเย็น
้
ลดเลย
อืมอืม
เอา สามห้าพออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
อืม
อ๋อ อีกอันหนึ่งเรื่องอันนี้ผมนึกออกแล้วที่พี่เต้ยถามเมื่อกี้บอกว่าสิ่งที่ไม่ชอบ
ครับ อ่า
มีอย่างหนึ่งคือการซีลเสียงกับขอบกับการตรงขอบประตูเวลาปิด
อืม
คือเวลาปิดเนี่ยมันยังไม่มีความ smooth
อ่า
ด้วยความไม่ผมไม่รู้ด้วยความที่เขาออกแบบมาให้มันสปอร์ตหรือเปล่า มันปิด
อ่า
เวลาปิดประตูมันก็ยังแบบตึงตังอยู่
อ่าต้องปิดแรงๆด้วยป่ะ
ไม่คือปิดเบาๆอ่ะมันแรง
อ๋อ อ๋อ
เออ ต้องปิดเบามากๆ
เออ
ไม่งั้นมันจะแบบกระแทกแรง
อืม อ่า
แล้วก็การซีลเก็บเสียงอะไรเงี้ย ผมว่าเสียงภายนอกยังเข้ามาเยอะอยู่นะ
อืม อ่าเข้ามาเยอะเนาะ
อืม
นะครับ
ประมาณนี้ก็เป็นความสปอร์ตมั้ง
อืม อันนี้ก็ ก็อันนี้ไม่ได้อันนี้เปิดไว้นะก็คือก็ก็ก็ร้อนนิดนึงเหมือนกันนี่ขนาดติดฟิล์มมืดแล้วนะ
ใช่ ใช่
นะครับ
ข้างบนน่าจะ
อ่าแต่ก็พอรับได้อยู่นะครับ
อืมแต่ว่าปิดได้นะ
อ่า อืม
เออ อืม
ก็ถือว่าเป็นรถ รถแรที่น่าใช้เนาะ
ครับ
มันก็ยังมีขายอยู่เนาะเนาะถ้าใครแบบ เออเพื่อนๆคนไหนสนใจแบบ ลองแบบเขาเรียกว่าชักชวนเพื่อนๆเข้าเข้ามาเล่นตัวนี้หน่อย
อืม ครับ
มัน เออ เราอยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆบ้างถ้าแบบเอ้ยใครอยากได้รถแนวคูเป้มอง Audi ไว้มองบี
อืม
เอ็ม หรือมอง Benz ตัวใหม่ตัว ซี แอล อี ก็
อ่าอ่า
ก็สวยนะ ราคาพอๆกันด้วยอะแพงกว่านิดนึงมั้ง
แพงกว่านิดนึงครับ
เนาะ เออ
เขาจะอยู่ที่ห้าจุดสาม ห้าจุดห้าจุดสองเก้า
อ่าตัว ซี แอลอี ห้าสามเนาะ
ใช่
เออ
แต่ว่าตรงนั้นเขาจะเป็นมีเรื่องของไฮบริดมาบวกด้วย
อืม
เออสำหรับคนที่ชอบสันดาปล้วนแบบผมเนี่ย
อืม
<laughs> ไม่ตอบโจทย์ฮะตอนแรกผมก็ดูไว้เหมือนกัน
อืม อืม อืมอืม
อืม สวยนะแต่ว่าผมว่าตัวนี้มันดูมีความสปอร์ตมากกว่า
อืมอืม
มีสันดาปล้วนขับสี่ X-Drive เออช่วงล่าง
อืม
Adaptive M อะไรอย่างเงี้ยสีก็สีก็ตรงใจเลยเห็นแล้วปุ๊บโอ้โหผมไม่เอาสีอื่นผมไม่ดูสีอื่นแล้ว
อืม อืม เนาะ เนาะ
เห็นปุ๊บจิ้มเลยขนาดผู้ใหญ่ที่บ้านเขาบอกว่าเออมันเป็นสีม่วงที่ไม่น่าเกลียดนะสวยดีนะ
ดูแลยากไหมสีม่วงนี้
เออยากเหมือนกัน
<laughs>
โอ้โหมันนั่งเช็ครอยกันทุกวันเลยเออเช็ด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 อะไรหยดนิดหน่อยรีบเช็ดเลย
เออ
โอ้เพราะเป็นสีเดิมๆไง
เออ
แต่ว่าผมมีแผนจะไป wrap อยู่ อืม wrap กันรอยไปเลย
อืม กันรอยนะไม่ได้เปลี่ยนสีเนาะ
ไม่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  wrap wrap ใส่กันรอยเฉยครับ
เออ ก็เป็นสีที่แรมากนะครับ คือในกรุงเทพอะน้อยอะมีถึงห้าคันหรือเปล่าไม่รู้เนาะน่าจะน้อยมากนะ
อืม
อืม อ่าอย่างตอนต้นคลิปนะ ก็ให้เอ่อน้องตูนแนะนำนะเพราะว่าน้องตูนบอกว่าน้องตูนเป็นแพทย์ด้วย
ครับ ครับ
นะครับก็ อยากให้น้องตูนนะครับเอ่อแนะนำเพื่อนๆหน่อยเผื่อเพื่อนๆสนใจว่าเฮ้ยน้องตูนเป็นแพทย์ด้านไหนแล้วก็มีคลินิกด้วยเผื่อเพื่อนๆเอ่อไปใช้บริการนะครับ
อ่า โอเค ครับคือตัวผมเองเป็นศัลยแพทย์ยูโรวิทยานะครับก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะนะครับแล้วก็สุขภาพของผู้ชายนะฮะ
อืม
ทีนี้ผมจะทำอยู่ที่คลินิกมีสองที่ครับที่หนึ่งจะอยู่ที่สยามสแควร์ซอยห้านะครับ
อืม อ
ชื่อ Men Plus by Mediprime ตรงนี้ก็จะเป็นการแบบว่า
ืม
คลินิกที่เสริมความมั่นใจของผู้ชายดูแลสุขภาพของผู้ชายเป็นหลัก
อืม อืมอืม
อ่าไม่ว่ามันจะเป็นการแบบ เอ่อตกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะการคลิปน้องชายนะครับ
อืม
การเพิ่มความมั่นใจโดยการเพิ่มขนาดอะไรพวกนี้นะครับอ๋อก็มีก็มีเนาะ
อืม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 
ส่วนอีกที่หนึ่งผมทำที่ Medicub Clinic นะครับอันนี้ก็จะดูเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบบทางเดินปัสสาวะนะครับแล้วก็มีแฟนผมทำด้วยจะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพจิตนะฮะแล้วก็มีบริการเกี่ยวกับความงามด้วย
อืม อืม อื ม อืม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 ก็มีสองที่
อืม ครับ
ถ้าถ้าแบบเอ่ออยู่ใจกลางเมืองก็สยามสแควร์ซอยห้า
ครับ
ง่ายๆเปิดทุกวันไหม
เปิดเอ่อปิดวันอาทิตย์ครับ
อ๋อ
ใช่
แล้วที่ที่อีกที่หนึ่งที่ไหนนะอยู่แถวไหนนะ
ที่ Medic Hub Clinic อยู่แถวบางใหญ่ครับ
อ่าอยู่แถวบางใหญ่เนาะ
อ่า บางบัวทองบางบัวทองพอดี
อ่าอันนี้ก็ถ้าใครอยู่ย่านนั้นก็ไปใช้บริการได้แล้วก็
ครับ อืม
มีเรื่องเสริมความงามมาด้วย
ครับผม
เนาะใครแบบอยากหน้าสวยเป๊ะนะครับอ่าหน้าเด็กอะไรอย่างนี้ก็ติดต่อได้นะครับ
อืม ครับ ยินดีครับ
อ่า ก็มีมีเบอร์ติดต่อของสองที่ปะมีอยู่ไหม
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไว้ให้
อ่าเดี๋ยว insert ไว้ให้นะครับอ่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคุณหมอที่ชื่นชอบในรถที่
ครับ
อ่ามีความแรงและมีความแรด้วย
ถูกต้องครับ
เนาะแล้วก็ชอบในความเป็น BMW นะครับ Bimmer เนี่ยอันนั้น
ใช่
เอ็ม สอง โหยังสวยเลย
เอ้ยจริงอ่ะเออว่ะ
เอ็มสอง ยังสวยเอ็ม สอง ยังสวยสีฟ้า เออ สวยนะสวยเดี๋ยวให้ดู ความแตกต่างแล้วกันนะครับ เพราะว่า เอ็ม สอง นี่ก็เขาเขาโป่งเขาอะมันจะไปมีความแบบ เนาะ
ใช่โป่งเขาเขาจะมีความวายมากกว่า
มี เออ wide body มากกว่านะครับ ก็
ในสี iconic เหมือนกันสีฟ้า
อ่า เห็นไหมไกลๆนะครับอันนั้นไกลๆเลย เออ แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบซึ่งอย่าง เอ็ม สอง อ่ะ บางคนก็ชอบตัวเก่า
ครับ
อ่ามันมีความสวยงาม
อืม
แล้วแต่ตัวใหม่อ่ะมันมีความเหลี่ยมเนาะ
ใช่
เหลี่ยมแบบเหลี่ยมเหลี่ยมแต่
คือคนไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยนะ
ใช่แต่คือส่วนตัวพี่ว่ามันสวยนะสวยทั้งสองรุ่นเลยทั้งรุ่นเก่าและรุ่นรุ่นใหม่
ครับ ครับ อ่า
อ่า ใช้ได้เลย
ตัว เอ็ม สอง รุ่นเก่าอะครับจำซีรีส์ไม่ได้ F อะไรสักอย่างหนึ่งมั้งเออ
อ่า
นั่นแหละ จริงๆแล้ว ตัว เอ็ม สองสี่ศูนย์ ตัวเนี้ย performance ดีกว่า เอ็ม สอง ตัวเก่าอีก
อืม
เออ
อืมทำไมอ่ะ
ก็เขาพัฒนามาหลาย ๆ อย่าง
อ๋อเออ
ใช่ ด้วยเครื่องยนต์ด้วยช่วงล่างด้วยระบบขับขี่
อืม
นะเพราะว่า M มันจะเป็นกลุ่มขับหลังนะครับ
อืม
แต่ตัวนี้มันจะขับสี่
อืม อืมอืมอืม
ผมถ้าอย่างไปแข่งพวกเอ่อไปดูพวกคลิปของฝรั่งเขาก็จะมีแบบ drag race ด้วยนะแข่ง drag กันเลยเออ
อืม อืม
ไอเป็น เอ็ม สองสี่ศูนย์ ตัวเนี้ย
อืม
กับ เอ็ม สอง
อืม
ปรากฏว่า เอ็ม สองสี่ศูนย์ เฉือนชนะ drag race ไปได้
จริงเหรอ
ใช่ งงไหม
ตัวตัวไหนอะเต็มสองสี่ศูนย์ไอตัวใหม่กับ เอ็ม สอง ตัวเก่าเหรอ
กับ เอ็ม สอง ตัวใหม่เนี่ย
จริงเหรอ
เออ พี่ลองไปหาดูคือผมไม่รู้ว่าเขา
เฮ้ย
modify อะไรบ้างหรือเปล่านะ หรือหรือสต็อกไม่รู้นะ
อ๋อ
ไม่ได้ดูรายละเอียด
เออ
แต่ว่า เอ็ม สองสี่ศูนย์เฉือนชนะ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อนะ
เพราะว่า คือมันด้วยความที่ขับสี่ traction ในการออกตัวมันได้เยอะกว่า
อืม
เทียบกับขับหลังไง
อืม
เออ มันใน drag race เนี่ยมันมันน่าจะได้เปรียบตรงนี้มากกว่าไง
อืม
อ่า
อืมเออไม่น่าเชื่อถ้าดูดูจาก performance จากชื่อชั้นแล้วดูเอ็ม
อืม
สอง น่าจะแบบชนะกินน่ะ
ใช่
เออก็ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่ออันนี้ต้องไปลองดูนะในอินเทอร์เน็ตของต่างประเทศเนาะ
ครับ
เนาะ
อืม
เออ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นทางด่วนนะ
อืม
รถโล่งๆช่วงนี้รถเยอะมากเลย
อืม รถเยอะจริงครับ ฝุ่นเยอะนะครับเพื่อนๆ ต้องรักษาสุขภาพนะครับช่วงนี้ อันนี้อยู่ย่านแถว
ราชพฤกษ์ครับ
ราชพฤกษ์
อ่า
อ่า
นคร
ย่านรถติดนะครับเพื่อนๆแถวนี้มันก็มีเอ่อห้างเซ็นทรัลเวสต์วิวนะครับ
ใช่แล้ว
รถติด ต้องเผื่อเวลานิดนึง โอ้เอ็มสอง
โอ้เขาก็
ขนาดนี้แบบ
ฟุบฟับฟุบฟับเลยนะอ่า
<laughs> คล่องตัว อืม จริงๆคันนี้ก็คล่องตัวแหละ
ใช่
อืม
เนี่ยแหละ ข้อดีของเขาคือมันเป็น compact อะ
อื ม
compact sport มันแบบ
อืม
มีความคล่องตัวค่อนข้างสูง เหมาะกับถนนบ้านเราไปที่สุด
อืม อืม เบาะก็โอเคนะ มันก็เป็นแบบ bucket seat ไม่ได้แบบนั่งแบบไม่สบายนะ ก็โอบรัดก็นั่งสบายอยู่นะ
อ๋อ มันปรับมันปรับองศาการโอ
เออ
ปรับ lumbar support เอ้ย lumbar support ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ้เยอะ สบายเลย ขับทางไกลก็ไม่เมื่อยนะ
อืม อืม อันนี้ใช้โหมดอะไรเนี่ย ตอนนี้
อันนี้โหมด comfort อยู่ครับ
โอ้ยังใช้ comfort อยู่นะ
ใช่
นี่ comfort ก็ถือว่า เออ ก็ ก็พุ่งอยู่อ่ะ
มา
อืมอ่าคันนี้อะไรนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น <laughs> เดี๋ยวลองดูความแตกต่างของโหมดสปอร์ต
อืม
โอ้โห เริ่มจากเสียงเลยแหละ เพราะว่าเขาก็จะปรับเสียงปรับการจุดระเบิด ปรับรอบ ปรับเครื่องยนต์ ปรับหมดเลย
อืม
อืม
อันนี้ยังเป็นโหมด comfort อยู่
ใช่ มันจะมี comfort eco sport แล้วก็จะมี sport plus ด้วยนะ
อ่าโหน่าจะแรงแหละ <laughs>
เดี๋ยวให้ลอง เดี๋ยวให้ลอง
อ่า นี่โหมดสปอร์ต เอ้ย นี่โหมด comfort ธรรมดานะครับเพื่อนๆ
อันนี้ comfort ฟังเสียง
อ่า
อันนี้เสียงโหมด comfort
เออ เสียงก็เร้าแล้วนะ
คือ
เสียงเร้ามาก
คือเขามีระบบดูดเสียงจากท่อเข้ามาในห้อง
โอ
ห้องเอ่อ
้
ห้องโดยสาร
อ่า
เอ่อ คือปัญหาตอนนั้นคือที่ผมถามคือเขาบอกว่ามันไม่สามารถทำเสียงเครื่องดังได้มาก เนื่องจากว่าติดปัญหาของตัวข้อกำหนด Euro six อะไรของเขาอ่ะ
อ๋อ โอ้เพื่อนๆเข้าโค้งใช้ได้เลย
เออ
เออ
อันนี้ comfort อยู่นะ
โอ้ อ่าเปลี่ยนเป็นโหมด
อัน comfort ก็ยังรู้สึกเนาะ อันนี้ผมจะกดโหมดสปอร์ตแล้วนะ
ใช่ อ่า สปอร์ตนะครับ
อันนี้สปอร์ตธรรมดา
โอ้โห เสียงจะเร้าขึ้นนะครับ โอ้ โอ้ แรงมาก แรงมากครับ แรงมาก อ่ะ โอ้โห
นะ
ไม่มีมือจับ แรงมากแรงมาก
อืม
ใช้ได้เลย
ครับ
เมื่อกี้เบรกก็เอาเอาอยู่นะเอาอยู่เอาอยู่เพราะว่าจะไม่ได้ขับแบบเร็วเร็วมากเท่าไหร่นะ
เนี่ยเห็นไหม ใช่ครับ
แต่รถมันก็มันก็ไปไปแรงอ่ะเออรถก็ไปแรงอยู่
น่ะ
อืม
feel ต่างเลยอ่ะ
เร็ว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 
อืม
เสียงจริงๆไม่ต้องไป แบบอัปเกรดท่อจะเป็น M-Per หรือว่าจะเป็นแบบท่อแบรนด์อื่นๆก็ได้นะ
อืม
จริงๆเดิมๆเนี่ยก็ตอบโจทย์กับเอ่อ คนที่ชอบเสียงแบบเสียงท่อดังนิดนึงอ่ะ
อืม ครับ
ใช้ได้อยู่มันเป็นเสียงที่ออกมาจากเครื่องยนต์เลยอ่ะ
อืม ใช่
เออโอเคอยู่โอเคอยู่ใครชื่นชอบนะครับตัว
อืม
เอ็ม สองสี่ศูนย์ ไอ ก็มาจัดได้แล้วก็มาเป็นเอ่อ กลุ่มเดียวนะครับเป็นสมาชิก member ของเอ่อ เอ็ม สองสี่ศูนย์ ไอ กับทางน้องหมอตูนได้เนาะ
ยินดีครับผม
นะครับ สุดท้ายก็อ่ะ อยากจะให้น้องหมอตูนฝากเพื่อนๆหน่อยละกันว่าเฮ้ยใครเล็งรุ่นนี้อยู่ว่าเฮ้ย ชักชวนเขาหน่อยว่า น่าใช้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนจบคลิปกันไป
โอเค สำหรับใครที่หา Compact Sport ขับสนุกขับคล่องราคาไม่แรงมากนะครับแล้วก็มีความ unique มีความไม่เออเขาเรียกว่ามีความแตกต่างไม่โหลไม่ซ้ำเนี่ย ผมว่า เอ็ม สองสี่ศูนย์ ตอบโจทย์นะครับความแรงความสวยความสนุกความใช้ในชีวิตประจำวันทุกอย่างมันอยู่ใน
อืม
balance หมด
อืม
อ่าถ้าใครอยากใช้หารถที่สปอร์ตใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์เลย
อืมอืมอืมครับแล้วเป็นหนึ่งในรถรุ่นที่แรด้วยเนาะ
อืม
ขับ มันคือมีหลายสีนะไม่ใช่แค่สีม่วงสีเดียวนะ
อืม
มีขาวดำเทานะ
ใช่น้ำเงิน
เอ่อสีเทาก็สวยนะ Brooklyn Grey
ครับ ใช่ใช่
เนาะ โอเคก็วันนี้นะครับอ่าได้มารีวิวกันแล้วตั้งแต่ภายนอกภายในแล้วก็อ่ามาสัมภาษณ์การขับขี่นะครับก็ผมเป็นผู้นั่งแล้วก็ทางน้องหมอตูนเป็นผู้ขับนะครับก็ได้เรียนรู้ว่าเป็นหนึ่งในรถของ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นที่น่าใช้นะครับใครมีงบประมาณประมาณสี่ล้านกว่าบาทจัดได้เลยแล้วก็แรงแน่นอนขับดีด้วยแรงถือว่าแรงเลยสามร้อยแปดสิบเจ็ดแรงม้า
ครับ ครับ
แรงบิดห้าร้อยนิวตันโอเคก็ขอบคุณน้องหมอตูนมากที่สละเวลานะครับ
อืม ครับผมครับ
มาให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันในช่อง Drive by เต้ยนะครับ
ครับยินดีครับผม
ก็ ขอบคุณมากๆนะครับก็สำหรับคลิปหน้ามีคลิปคอนเทนต์อะไรเดี๋ยวเจอกันนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ